หนึ่งบริษัทที่มีการแจ้งงบการเงินในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ออกมา
ครับ
แล้วก็เป็นหุ้นที่ถือว่าในช่วงที่ผ่านมายกกลุ่มนะที่ราคาเนี่ยปรับขึ้นมาต่อเนื่อง
อืม ครับ อืม
ตามภาวะตลาด
ครับ
ของราคายางพารา
อ่า ใช่ นั่นก็คือกรณีของหนึ่งในนั้นก็คือ North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น NER นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับก็เมื่อวานนี้นะครับทางด้านคุณชูวิทย์นะครับ จึงธนสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า NER หรือที่หลายคนเนี่ยเรียกติดปากกันว่าหุ้นเนิร์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยภาพรวมนะครับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะครับว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาทเติบโตขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย
ครับ
สี่สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยราคายางเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ร้อนแรงเท่ากับปีนี้
อ่า ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบสี่จุดสามแปด ล้านบาท เนื่องจากรายได้จากการขายเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านบาท เติบโตขึ้น สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ล้านบาท แบ่งเป็น รายได้ในประเทศเนี่ย สี่พันแปดร้อยหกสิบเก้าจุดห้าหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และรายได้จากต่างประเทศเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองเก้า ล้านบาท ตรงนี้ลดลง ยี่สิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายได้จากการขายที่เพิ่มสูงขึ้นมาจากสถานการณ์ราคายางที่เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ราคาขายยางพาราเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากสถานการณ์ราคายางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านบาทนั่นเอง
อืม นะครับ อันนี้ก็ถ้าดูแล้วก็คือราคาเป็นผลจากราคายางนะ
ใช่
เพราะดูจากโอเคในแง่ของการเติบโตในแง่ของ เอ่อ รายได้เนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แต่กำไรเนี่ยเติบโตต้อง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องของราคายางที่มีผลแล้วก็ดูเหมือน เอ่อ ในรอบของไตรมาสแรกเนี่ยจะขายในประเทศเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเยอะนะ
ครับ
อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ
นะครับส่วนทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางด้านคุณชูวิทย์ก็บอกว่าจากสถานการณ์ยางพาราที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ยราคายางไม่น่าจะต่ำกว่า
ครับ อือฮึ
เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อืมครับ
นะครับเพราะบริษัทเนี่ยได้รับอานิสงส์ตามความต้องการของตลาดหรือว่าดีมานด์เนี่ยภาวะการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ต้องมีส่วนผสมของยางพารา
ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีความต้องการต่างๆมากมาย
อือฮึ
การใช้งานที่มากขึ้นและยังมีฐานการย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศดังนั้นตลาด อี วี นับเป็นตลาดสำคัญของกลุ่มธุรกิจยางพาราด้วย
อ่านะครับเพราะอย่าลืมนะฮะรถหนึ่งคันใช้ยางอย่างต่ำห้าเส้นนะเพราะยางอะไหล่ด้วย
อ๋อถูกต้อง
ถูกป่ะมันจะมีสี่บวกหนึ่งถูกป่ะฮะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ไม่นับรวม
ครับ
ชิ้นส่วนอื่นๆ
อ่าที่เป็นยางที่มันเป็นซีลเป็นเอ่ออะไรบ้างอ่าอันนี้แค่เห็นภาพแค่ยางนี่ก็
อ่าต่าง
หนึ่งคันนี้ก็สี่ห้าเส้นแล้วนะอ่าสำหรับตรงนี้นะครับ
ๆครับ ครับขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ NER นะครับยังมีประเด็นเรื่องของค่าเงินบาท
ครับ
นะครับที่ปรับตัวอ่อนค่าในช่วงนี้ก็เป็นผลบวกกับกับทางด้านบริษัท
อือฮึ
ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีการเดินหน้าในการผลักดันยอดขายให้เป็นไปตามแผนที่มีการวางไว้
ครับ
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อ NER มีการส่งออก
อืม
เป็นดอลลาร์หรือเป็นเงินสกุลอื่นๆพอแลกกลับมาเป็นเงินบาทไทยเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็จะได้ จำนวนเงินบาทไทยที่เพิ่มมากขึ้น
อ่า
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นธุรกิจที่มีการส่งออกยางพาราไปในต่างประเทศด้วยส่วนความต้องการจากตลาดจีนนะครับอาจจะลดลงบ้างแต่ก็เชื่อว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
รวมถึงบริษัทนะครับก็มีความพร้อมในการจำหน่ายยางสำหรับมาตรการ อี ยู ดี อาร์
อืม
นะครับที่ถือว่าเป็นซึ่งเป็นกฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่า
อืม
ที่จะเริ่มในปีนี้ให้แก่ลูกค้ากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ
ครับ
และกลุ่มเดิมซึ่งโอกาสสร้างการเติบโตและยอดขายให้กับบริษัทเนี่ยยังมีทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องส่วนทางด้าน อี เอส จี บริษัทยังมุ่งเน้นในการดำเนินงานในทุกมิติควบคู่ไปพร้อมกับการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย
อ่านะครับอันนี้ก็ดูแล้วทิศทางน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศมันมีเรื่องของ อี เอส จี เข้ามานะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสินค้าปลอดการตัดไม้อันนี้ก็ต้อง
ครับ อืม
ต้องดูแล้วครับว่าในเชิงของตัวของ NER เองเขาก็คาดหวังนะตรงนี้ก็จะสร้างตลาดได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นในแง่ของภาพรวมของ
ครับ
NER นะครับที่ออกมาก็ถือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับกว่าที่ตลาดคาดการไว้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราออกมาดูทีนะครับว่าหลังจากนี้เองในเชิงของการปรับ มูลค่าหุ้นของ NER จากโบรกเกอร์ต่างๆจะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ผมอยากให้ดูข้อมูลเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์ดาโอก่อนอันนี้ฮะมีการประเมินราคาเป้าหมายของ
อืม ครับ
NER ก่อนที่งบจะออกมานะครับหกบาทแปดสิบสตางค์
อืม
อ่าอันนี้ถ้าดูจากราคาปัจจุบันห้าบาทสี่สิบห้าเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามี upside เพียบเหมือนกัน
ครับ
ยวนต้าเองก่อนอันนี้ก็ให้ราคาเป้าหมายของทาง NER ไว้หกบาทเก้าสิบห้าสตางค์แหมถ้าดูตรงนี้ก็มี upside อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
งบออกมาชัดเจนแบบนี้นะครับกระแสของหุ้นยางพารานะตั้งแต่ก่อนอันนี้ก็สัปดาห์ก่อนก็ฮั่วฟงรับเบอร์
ครับ อ่าใช่
เอชเอฟ ที ก็ออกมาหูกำไรระเบิดระเบ้อเหมือนกันนั่นเองนะครับ
ครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นไปตามทิศทาง
ครับ
ของราคายางพาราที่ถือว่าก่อนหน้านี้ก็ มีการดีดตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เกษตรกรที่เขาปลูกยางเมื่อก่อนเนี่ยโดน
ครับ
ตราหน้าเอาไว้ว่าเป็นสินค้าที่ราคายางเนี่ยตกต่ำมาก
<chuckles> ครับ อืม
สามโลร้อยก็มี
ครับ
เออที่มีการคุยกันในสมัยรัฐบาลที่แล้วแต่พอมารัฐบาลชุดนี้เขาเรียกว่า
ๆ ครับ อือฮึอือฮึ
ยิ้มเป็นเศรษฐีกันทุกคน
อา นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของตลาดราคายางนะครับ แล้วก็ให้เป็นทริกนิดหนึ่งครับ ผมได้เคยคุยกับคุณชูวิทย์มาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะมันมองยังไงว่า
เป็นไงฮะ
NER เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเทรนด์ราคายางมันแพง
อืม
มีโอกาสที่จะแพงขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวเร่งให้มีการปิดดีลสำหรับ NER ไง
เพื่อล็อกราคา
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม
อ่า ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ ดูแล้วอีก
อืม
สองสาม เดือนข้างหน้าราคายางมันจะไปต่อเนี่ย ไอ้พวกที่จะต้องซื้อจากไอ้ที่ต่างๆประเทศหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมาล็อกไว้ก่อนเลย
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไปซื้ออีก สอง เดือนข้างหน้าต้นทุนจะไม่ใช่เท่านี้แล้วนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งราคายางมีทิศทางดีขึ้นเนี่ย ในแง่ของการล็อกเป้าหมายในแง่ของ ออเดอร์ต่างๆเนี่ยก็มันจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม นะครับ